พี่เข้าใจแล้วทำไมพี่ถึงสะดุด
แทนแทน
นี่
มันเป็นซุ้มแบบว่า
ฮะ
พี่เข้าใจแล้วใช่
สวยงาม ยังไงครับ
พี่เข้าใจแล้วทำไมพี่ถึงสะดุดเพราะพี่ต้องก้มมากเลยเมื่อกี้แล้วมันก็
เพราะว่า
อืม
เหยียบด้วย
เอาไปเหยียบ
อ๋อ
แต่ชุดสวยมากเราต้องขอบคุณ รีแบรนด์เรามาขอบคุณบนเวที
ขอบคุณแบรนด์เสื้อผ้าบนเวทีด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับตอนตอนแรก
เอาก่อนอื่นเรามายังไงอะ
ไม่ตอนแรกคือขึ้นมาบนเวทีตอนแรกก็ยืนร้องคนเดียวก็โอเคนะ
ใช่
พอมีพี่โดมด้วยอึดอัดทันทีเลยเวทีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เกี่ยว
แน่นแน่นกันไปหมดตรงนี้
จริง
ไม่แต่เราชอบเอ่อวิธีการเอ่อใส่ท่าทางของพี่แก้มเมื่อกี้
อ๋อการร้องเพลง
จากที่ฉันขึ้นมาอย่างนี้เราชอบ
เราต้องจำเนื้อด้วยไง
โอเคเป็นวิธีจำเนื้ออย่างหนึ่ง
ใช่
ดี
อ่ะเรามีอะไรจะแบบพูดคุยกับทุกคนกันไหม
ครับผมก็ ในโอกาสวันปีใหม่ที่ใกล้ถึงนี้แล้วกันนะครับก็พวกเราสามคน
ครับ ครับ
รู้สึกดีใจที่วันนี้ได้มีโอกาสมามอบเสียงเพลง
ดีใจค่ะ
ใช่
ถือเป็นเหมือนของขวัญชิ้นเล็กๆจาก
ครับ
อืม
พวกเราที่มอบให้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้มีความสุขกันในค่ำคืนนี้
ครับปีใหม่นี้ต้องขอ
ค่ะ
อวยพรเลยพี่ตั้ม
ก็ขอให้เจอสิ่งใหม่ๆที่ดีนะฮะใครที่เลิกกับแฟนผมขอให้ได้แฟนใหม่ด้วยนะครับในปีใหม่นี้ ครับผม
อ่ะพนมมือใหญ่เลยสาธุใหญ่เลย
สาธุ
แล้วถ้าใครที่ยังไม่มีล่ะ
เออ
ฮะ
ไม่เคยมีอ่ะ
หาซะสิครับผม ต้องพี่แก้มต้องหาแล้วนะ
ไม่แต่จริงๆไม่ตั้มพี่จะบอกว่า
ว่า
ความรักถ้ามันคือบางคนเขาไม่อยากหาไง
เออ
มันต้องรอให้มันมาเอง
เข้าใจเลยที่ร้องรักไม่ต้องการเวลาบางทีมันนานไปนะพี่แก้มเรา เราเราก็ปูนนี้อ่ะเราก็ต้องเออนิดนึงนะ
วันนี้อะไรพูดเหมือนฉันห้าสิบ
เพิ่งยี่สิบเจ็ดเอง
ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
เออไม่เป็นไรหรอก
อืม
เออ
ถ้ามันไม่มีก็อยู่กับทุกคนนี่แหละจบ
เออนี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องอย่างนี้ ได้ลูกอ้อนไปอีกตั้ง
ไม่เดี๋ยวแกจะเทฉันเหรอพวกแกจะเทฉันเหรอถ้าฉัน
ไม่เท
ไม่เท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 
ไม่เท แหมเดี๋ยวนี้ลูกอ้อนลูกอะไรนะมีร้องเพลงมีเก็บมีอะไร
เออมีเก็บมี
ถามจริงมาจากคณะไหนเนี่ย
มันมาเองมาเอง
โอเค
เออ
เพลงต่อไปดีกว่าเป็นเพลงพิเศษที่พวกเรานะฮะอยากจะมามอบให้คนไทยทุกๆคนนะฮะแล้วก็เป็นเพลงที่
อืม
อยากให้ทุกคนรำลึกถึงนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับก็ยังไงเพลงนี้ใครร้องได้ช่วยร้องนะครับอยากให้ร้องดังๆนะครับร้องให้พระองค์ท่านได้ยิน ถ้าพร้อมแล้ว ในหลวงของแผ่นดินครับ
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัวเหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือถึงท ง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มอง พระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง หลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยด น้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่ อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนานตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น สุขสราญด้วยความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุข
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ทุกวัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสรานด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ตั้มคะ
ฮะอะไรนะครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยครับพอเห็นหน้าพี่แล้วหายเลยครับผม
ค่ะ โอ้โห
ใช่ไหม
พูดจาดี
อ้าว จริงไงก็แบบเออพี่ขึ้นมาแล้วก็ปลดปล่อยแล้วพี่เขาพูดไปเราก็หายเหนื่อยแล้วไง
โอเค
โอเค
เหนื่อยอะไรพี่ดิ
ทำไมอะ
พี่ร้องอยู่ข้างบนตั้งนาน
ครับ
ตั้มไปพักอยู่แล้ว
เออไม่เป็นห่วงพี่แก้มบ้างเหรอ
ฮะ
เออ
เอาทุกวันนี้เป็นห่วงตัวเองก่อนครับผม
ยังต้องดูแลตัวเองก่อนอ่ะเดี๋ยวพูดคุยกันทั้งสามคนนะคะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร้องบทเพลงของพ่อในงานนี้ แก้ม
แน่นอนที่สุดค่ะก็ เราทุกคนดีใจแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งอยู่แล้วนะคะ ที่ได้ร้องเพลงของพ่อนะคะ แล้วก็ ดีใจที่ทุกคนมาในวันนี้แล้วก็ร้องเพลงของพ่อด้วยกันด้วยค่ะ
อืม แล้วตั้มล่ะคะ
ครับผมก็ ก่อนอื่นต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วพวกเราเป็นศิลปินมีหน้าที่มอบความสุขให้กับคนดูฮะวันนี้เป็นอีก feel หนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งที่ อยากให้ทุกคนได้รับความสุข ข้ามปีกันไปนะครับผมแล้วก็เป็นการมา Happy New Year นะครับรวมถึงคริสต์มาสด้วยนะครับ ก็ แม้วันนี้นะครับเราเราจะจะร้องเพลง ถึงพ่ออย่างที่ผมบอกไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนเศร้าหรือให้ทุกคนอะไร อยากให้ มาฟังเพลงวันนี้แล้วรู้สึกมีความสุข
ค่ะ
แล้วก็เราเป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้ทุกคน ก้าวผ่านตรงนี้แล้วก็มีความสุข แล้วก็ต่อสู้ในปีถัดๆไป เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ดีใจมากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มา
สุดยอดมาก
รับเสียงเพลงจากพวกเราวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วโดมล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจเช่นกันครับ คือแต่ละบทเพลงไม่ว่าจะเป็นบทเพลงพระนิพนธ์หรือว่าบทเพลงเทิดพระเกียรติเนี่ย แต่ละเพลงมันมีความสวยงาม มีความไพเราะ แล้วก็เป็นอมตะมากๆ คือเอาไปร้องงานอะไรก็ก็ได้
ค่ะ
ยิ่งเป็นงานที่ส่งมอบความสุข ผมรู้สึกว่าบทเพลงเหล่านี้น่าเอาไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นก็ดีใจครับที่วันนี้ทุกคนมามาร่วมร้องเพลงไปด้วยกัน และฟังเพลงไปด้วยกันครับผม
ค่ะก็ enjoy กันไปนะคะ มาถึงที่งานนี้ทั้งทีเดี๋ยวให้ทั้งสามคนนะคะ ชวนแฟนๆมาที่งานของเราเยอะๆกันหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากให้มา
ใช่
เดินเที่ยวเดิน
พรุ่งนี้ก็ยังมีนะฮะพรุ่งนี้ก็ยังมีใช่ไหม
ใช่
พรุ่งนี้
พี่ลุลามา
อ๋อพี่ลุลามาฝากเตรียมน้ำขิงไว้พี่ลุลาด้วยนะครับ
สวัสดีท่านอย่าว่าพี่ลุลา
พี่ลุลา
อย่าว่าพี่ลุลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โดมทำเสียงเลย
มันพอพูดถึงชีวิตลุลาแล้วเสียงมันมาเองเลยอะ
ครับผม
ใช่โดม
อ่า
เอาล่ะก็คือยังยังมารับความสุขกันได้
ใช
ใช่ค่รับ
ตรงนี้นะครับผมงานดีๆแบบนี้นะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็มีแบบว่าของใช้น่ารักน่ารักนะ
ฮะ ครับ
มีของให้ซื้อกันนะคะ
ครับเต็มไปหมดเลย
น่ารักมากมายเลย
ใช
รวมไป่ถึงใน Terminal เองเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อยากให้มา
เยอะ
ครับผม
กันเยอะๆเลย
เลย
นี่เมื่อวานนี้ผมมาได้เสื้อตัวนี้ที่นี่นะ
อ๋อ
เนี่ยผมมาช้อปปิ้งที่นี่นะ
ซื้อให้ตัวเอง
อืม
ใช่ซื้อให้ตัวเองครับผม
หรือมีใครซื้อให้
โอ้อยากให้มีซะถูกพี่
เอาสุดท้ายนะคะให้ทั้งสามคนฝากผลงานให้กับแฟนๆด้วยวันนี้มาเยอะมากเลย
ค่ะ
ครับผมก็ผมก่อน
สี่พลังการละคร
ครับผมก็
ค่ะ
ครับ
ฝากด้วยนะฮะทุกวันจันทร์นะครับผมหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่องวันสามสิบเอ็ดอันนี้คือรายการที่เราทำร่วมกัน
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็ผลงานของผมก็อย่างที่บอกไปเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับผมคือคำว่ารักเธอครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าฝากดาวน์โหลดกันด้วยนะครับแล้วก็มีรายการนะครับผมเป็นรายการใหม่นะครับที่จะมีในปีใหม่นะครับรายการแรกคือรายการหาคู่ดูเอ็ดครับผมเป็น
ค่ะ
อืม
พิธีกรนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับเป็นรายการสนุกสนานร้องเพลงนะฮะแข่งขันเพื่อที่จะมาร้องเพลงคู่กับศิลปินที่สวยงามและทรงเกียรติมากๆนะครับ
ค่ะ
นั่นคือ
ชอบที่โพสต์ครับ
นั่นคือพี่ออฟปองศักดิ์นะครับผมเราต้องบอกเลยว่า
ครับผม เป็นหนึ่งในนี้ด้วยมีพี่
พี่ออฟด้วย
พี่ออฟ
ออฟด้วยมีพี่แก้มด้วย
พี่แก้มด้วยก็ฝากด้วยแล้วก็มีรายการอาหารอีกรายการหนึ่งนะครับชื่อรายการว่ากินเก๋าเกม
อ๋
เป็นเป็นเกม
หุย
อ
โชว์ครับผมที่บวกกับรายการอาหาร
น่าดูมาก อ๋อ
คือสนุกสนานคือดูแล้วเพลิดเพลินด้วยแล้วก็ดูแล้วหิว
นี่
พี่ไปด้วย
ดู
ถ่ายไปเยอะยังถ่าย
ได้ไหมไปด้วยได้ไหม
ฮะ
ไปด้วยได้ไหม
ไม่ใช่ตีอ้วนชวนหิวนะ
อันนี้น่าจะเป็น
ต้องมาครับผม
หาคู่แล้วต้องไดเอทใช่ไหมพี่
หาคู่ไดเอทเออน่าสนใจ
เออนะได้ได้
เออ
ปีต่อไปอาจจะมีรายการ
เออว่า
อุ้ยนี่เป็น
โอ้
พี่
นี่เป็นสุดยอดของครีเอทีฟพี่ขอบคุณมาก
เฮ้ยขอบคุณมากที่ โอ้
ผมมีรายการแล้ว
จริงๆฉันก็ทำได้รายการนี้เพราะว่าฉันก็ออกกำลังกายอยู่ตลอด
ยิน ยินดีค่ะ
หาคู่ไดเอทเออ
โอ้หาคู่ไดเอท
หาคู่ไดเอท
น่าสนใจ
โอ้ดีเนาะทำเองไหม
เออเราทำไหมทำลง YouTube ไหมยังไง
โอ้
ไม่เราไม่น่ามาปรึกษารายการกันตรงนี้หรอกเอาจริงๆว่า
ดีดี อ่ะต่อต่อต่อเดี๋ยวรายการเนี้ยทำกับพี่นีโน่ใช่ไหมจ๊ะ
พี่นีโน่ครับผมก็ฝากติดตามทางช่องวันสามสิบเอ็ดเช่นเดียวกัน
พี่นีโน่
น่าดู
ถ่าย
ก็คือ
มาก
ถ่ายไปบ้างหรือยังคะ
ถ่ายไปบ้างแล้วครับผม
อ๋อ
วันนี้สองรอบแล้วถ่ายท้องไม่ค่อยดีนี้
ไม่ไม่ไม่ถ่าย
อ่า
ถ่ายรายการสิคะ
รายการถ่ายรายการ
รายการถ่ายแล้วรายการก็ถ่ายแล้ว
สาธุขอมันถ่ายทั้งวันเลยวันนี้ ครับผม
อ่ะมาที่แก้มบ้างค่ะ
ก็มีหาคู่ดูเอ็ดนะคะน้องเป็นพิธีกรแก้มก็เป็นศิลปินนะคะที่ไปหาคู่ในรายการนะคะว่าต้องติดตามจริงๆเพราะมันเข้มข้นมากแต่ละทีมเนี่ยเด็ดเด็ดแซ่บๆทั้งนั้นถามตั้มดิไม่เชื่อ
ครับ ครับ ใช่สุดท้ายแล้วเราจะได้ออกซิงเกิลคู่กันด้วย
ใช่ออกซิงเกิลคู่กันนะ
อืม
ครับ
คะกับแก้มแล้วก็รวมไปถึงสี่โพธิ์ดำการละครนะคะฝากไปแล้วก็ทำอยู่ด้วยกันนี่แหละทุกรายการเลย
ใช่ครับ แต่เดี๋ยว
ก็ไม่ไปไหนก็อยู่แค่นี้
ไม่รู้จะบอกอะไรอีก
ไปไหนกันไม่พ้นนะครับ
ยังมีอีกไงมีสี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ตด้วย
อ๋อ เออใช่มีบัตรกันแล้วด้วยหลายๆคน
เออถูก ครับ
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็ลองไปหาดูอาจจะแบบยังยังพอเหลือบ้างนะ
เออใช่ค่ะ
ครับผม
ครับก็ไปเจอกัน
ยี่สิบห้ายี่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะที่
ครับผม
ค่ะ
ที่ไหนเดี๋ยวไปดูในนั้นเอาแล้วกัน
เออเมืองไทยจี เอ็ม เอ็ม Live House ชั้นแปดศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ถูกถูก
ใช่นะครับถูกแล้วพี่
ชั้นแปด
เออ
ครับผม
เซ็นทรัลเวิลด์ถูกไหม
อ๋อดีๆนะคะดีๆนะคะ
ครับผมแล้วก็ฝากละครด้วยครับผมละครเอ่อเธอคือพรหมลิขิตนะครับที่
อ่า
อ๋อเออนาง
ใช่เล่นละ
นางหลายอย่างไง
หลายสิ่ง
นี่เล่นด้วยกันอีกหรือเปล่าคะ
แล้วก็มาเอาเอาช่วงเวลาของเขาไง
นี่งานเยอะมาก
ให้ผมได้มีบ้างเถอะพี่เนาะ
ปีหน้าเนี่ยเป็นพระเอกช่องวันแล้วแหละคนเนี้ย
เออ
ขึ้นแท่นแล้วล่ะ
สาธุ สาธุ
พระเอกอะไร เล่นเรื่องอะไร
อะไรนะ เธออย่าส่งมาอย่างนี้สิ
ขอโทษ
บางทีเราก็คิดชื่อเรื่องไม่ออก
สาธุขอ
เขาดูเกาหลีอยู่ไงเธอก็ส่งเกาหลีสิ
เออช่วง
โอเคโอเค
ช่วงนี้อินเกาหลีครับผม
นี่
อะไรนะ
ช่วงนี้อินเกาหลี
จะจะเป็นใครนะจะเป็นใคร
อ๋อซีรีส์เกาหลีเหรอ
เออผมจะเป็นเอ่อยองโดครับผมช่วงนี้
เขาดูจบกันไปสองปีแล้ว
ตื่นตื่นค่ะจะปีใหม่แล้วตื่น ค่ะตื่น
The Air The Air
ไอไอผมมาตื่นไม่เท่าไหร่คนดูคือไม่ตื่นหรือว่าไม่เข้าใจว่ายองโดคือใคร
มันสองปีแล้วไงเขาไม่ได้ตามไง
มันนานแล้วเออ
อ่ะผมผมล้าหลังเองนะครับผมขอโทษ
โอเค
เออ
ด้วย
ค่ะ
ครับ
อ่ะต้องรอติดตามแล้วกันนะคะโดมค่ะ
ครับ
โดมค่ะ
เดี๋ยวมีเพลงด้วยเพลง
ครับ
อ่ะใช่ใช่
ละคร ช่องสามนะครับเรื่อง
เออลืมไปนี่ก็มี
ตะวันยอแสงเป็นเป็น่เพลงเดียวกันแต่ว่าร้องคนละเวอร์ชันกับพี่แก้ม
ใช เวอร์ชัน
อ๋อชายกับหญิงค่ะ
เวอร์ชันโดมเวอร์ชันแก้ม
พี่โดมก็มีเยอะมีละครมีเพลงตอนนี้มีความดันเบาหวานมีขึ้นมา
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวคนละอันค่ะ
อันนั้นรู้อันนั้นรู้อันนั้นรู้เออ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
เอาจริงๆไม่ได้เป็นความดันเบาหวานนะไปตรวจสุขภาพแล้ว
เป็นอะไรครับพี่แก้ม เป็นอะไร
เป็น
เฮ้ยนี่ชื่นชมว่าสุขภาพดี
ใช่ใช่นี่ไปตรวจมาด้วยกัน
เนาะ
แต่ว่าหลังหลังไม่ค่อยดีอย่างเดียวเองโดมอ่ะ
ไง ใช่แต่
ครับผม
อืม
ว่าสุขภาพโอเค
แต่ว่าไขมันเยอะไปแล้วนะ ขอโทษขอโทษ
อันนี้ไม่ใช่หมอพูดอันนี้พี่พูดแล้วเนี่ย
ต่อเลยเออต่อเลยต่อเลย
โอเค
ก็นี่แหละครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีร้านอาหารฝากด้วยละกันครับ
ครับ โอ้ย
นี่ไง
เนี่ยเหมาะสม
เหมาะสมกับคุณ
อย่าลืมไปอุดหนุนกัน
เปิดวันไหนเปิดวันไหน
เปิดวันน่าจะประมาณช่วงวันตรุษจีน
เออแล้วปิดวันไหน
ปิดทุกวันสี่ทุ่มครับผม
ครับ
เออให้ให้นี่ให้
ถือว่าไวถือว่าไวจริงๆสุดยอด
เราปิดทุกวันสี่ทุ่มเราปิดทุกวัน
ไม่เสียแรง อ่า
อาหารเป็นเป็นแบบไหนคะ
ดีครับดี
เป็นแบบบุฟเฟ่ครับ
โดม
ครับ
บุฟเฟ่อาหารปิ้งย่างแบบสไตล์ญี่ปุ่น
โอ
เออ
อร่อยหรือไม่อ้ร่อยดูที่เจ้าของร้าน
ใช่เพราะนี่ชิมล้วนๆเลยครับที่เป็นแบบนี้ครับผม
คุณ ใช่
แม่
ก็ไม่แปลกใจ
ไม่จริง
เพราะฉะนั้นให้ให้เราไปไปชิมกันได้ครับ
เออ
อืม
ผม
ค่ะอ่ะโอเคยังไงฝากผลงานของพวกเราทั้งสามคนขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อา